ช่วงน้ำลายแตกฟอง สนับสนุนโดยชิอาวาเซสุโค่ยจากญี่ปุ่น
โบเนี่ยอยู่ในวงการมาประมาณ38 ปีแล้ว
เดี๋ยวอายุปีนี้เพิ่งเข้า 30 เท่านั้นเองครับ
30โบเข้ามาตั้งแต่10 กว่าๆเริ่มต้นจาก
ยุ
อ๋อ
การประกวดก่อน
เริ่มต้นจากการประกวดที่คลื่น Radio World Satellite หรือว่า 94 FM ปัจจุบันนี้ครับ
ใช่ นี่แล้วเข้ามาประกวดปุ๊บแล้วประกวดอะไร
ประกวดอะไรประกวดอะไร
ประกวดตอนนั้นก็คือ RVS Top Model มันจะมีร้องเพลงมีประกวดเต้น แล้วก็มีประกวดเดินแบบ ผมไม่มีความสามารถอะไรเลย เขาก็เลยดันไปเดินแบบ รุ่นผมเนี่ย คนที่ชนะการประกวดเต้นก็คือพี่โออนุชิต
โอ้นุชิต
อ๋อ
รุ่นนั้นเลยแล้วก็
อ๋อชนะการประกวดเต้น
ชนะประกวดเต้นร้องเนี่ยจำไม่ได้ แต่ว่าเดินแบบเนี่ยผมชนะมา
นี่ อุ้ยแต่ตอนนี้เขาน่ารักน่าใสมากพอเดินแบบปุ๊บชนะแล้วก็เข้าตอนนี้ก็น่าใสอยู่
อ้าว แล้วตอนเนี้ย อ๋อ
เขาก็เลยดึงไปเป็นนักร้อง
โอ
ใช่
้
เขาก็ไม่ได้ดึงเราไปขอเขาเป็นเพราะจริงๆแล้วมีวงหนึ่งที่เขา มีสะคือเหมือนกับว่าเขารวมตัวกันได้ประมาณเกือบปีแล้วครับโอโซนนี่แหละ
เออเออ
มี
โอโซน
เออเออ
3คนแล้วก็เหมือนกับโปรดิวเซอร์บอกไปดูหมอบอกว่าเลขคี่ไม่น่าดีเลขคู่ดีกว่าก็เลยเอาเรามาผสมให้มันได้คู่พอดี
เพลงอะไรดังๆมั่ง
ไม่มี
ว้าว
เร็วดิร้องให้ฟังหน่อย
แล้วนิดนึงเลยจากไม่เคยรักใครเลยสักคน ไม่เคยรักใครเลยสักคน ก็ได้รู้ว่าใจที่ใจ
ไอ้ เดี๋ยวหัวโดนพัดลมหลังจากออกอัลบั้มโอโซนแล้วไปทำอะไรต่อ
ครับผม หลังจากออกมาโอโซนแล้วก็กลับไปเคว้งอยู่สักพักหนึ่งก็ ว่างอยู่ประมาณเกือบปีหนึ่งก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปทำอะไรดีเพราะงานออฟฟิศก็ไม่อยากทำเราจบนิเทศPR โฆษณามาไหนๆก็รู้จักพี่ๆที่คลื่นวิทยุลองมาคุยดูดีกว่าปีนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจาก RVS เป็น EFM พอดีแล้วก็
อ๋อพอดี
มีการรับดีเจใหม่เยอะมากครับปีนั้นประมาณ20กว่าคนเนี่ยทั้ง A-Time อ่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นคนที่นอนตื่นสาย
ไม่ ครับ ใช่ครับผมคือเป็นคนขี้เกียจครับทุกวันนี้คือจริงๆถ้าไม่ติดโรคขี้เกียจ
เขาเรียกว่าทำงานดึกไงก็เลยตื่นสายขี้เกียจ
ทำ มัน
เป็นคนไม่รับงาน
อะไร
ขี้เกียจด้วยแหละขี้เกียจด้วยแหละไม่เพราะว่าไฟฟลายอะไรเงี้ยรายการส่วนใหญ่เป็นรายการกลางคืนเนี่ยฮะเราเลยไม่ค่อย
เช้าอ่ะ
เออ
ชินการตื่นเช้าครับแล้วก็ปกติเวลานัดเช้าๆเนี่ยจะมาไม่ค่อยทันแต่ว่ารายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่เราเคารพแล้วก็รักพี่ๆมาก
เออ เรา
พี่เพชร
ไม่มาสิ
มาอยู่แล้ว
แค่พูดอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจมากเลยมาก
ก็บอกแล้วเมื่อเช้าออกมาให้ปลุกไม่ยอมปลุกเลย
บ้า แล้วตอนนี้ก็ไม่มีแฟนแล้วทำไงอ่ะอยากได้แฟนแบบไหนบอกไปซิบอกไปประกาศจากรายการปากว่ามือถึงซิอยากได้แฟนแบบไหนบอกไปซิเร็ว
ฮะ
suspender หลุดเลย
เดี๋ยวมันคิดไม่ออกใส่กันดีกว่า
ตื่นเต้นน่ะอยากฟังอ่ะ
หัวนี่รับรองไม่ชอบคนย้อมสีผม
เก้ นี่ไม่ต้องเสียใจนะฉันจะดูแลให้อย่างดี
แนวมัมลาคอนิกนี่ก็ไม่ชอบ
สมน้ำหน้าป้า
ให้ยังไม่ได้
ฉันขอเล่นจริงฉันขอเล่นชิงช้าดีกว่า
ไปบ้างทำกันล้อเล่นล้อเล่นไม่ชอบคนเฮฮาจริงๆแล้ว ชอบคนเฮฮากับบ้านเนี่ยมันเฉียดกันนิดเดียวนะ เดี๋ยวอันนี้ก็เกินไปแล้วพี่เพชร
อะไรอีกอะไรอีก
คือชอบคนที่แบบ คือที่ชอบเฮฮาเพราะว่าเราเป็นคนไม่เครียดไงพี่เราไม่ชอบเรื่องอะไรเครียดๆเวลาแบบต่อให้เครียดมาถ้ามาอยู่ด้วยกันก็อยากให้แบบมันเฮฮามากกว่า
ตอนนี้มีงานอะไรบ้างทำอะไรบ้างอะวันวันหนึ่ง
พิธีดีเจเป็นหลักครับจันทร์ถึงศุกร์บ่าย
ดีเจ
3 ถึง 6 โมงเย็นที่คลื่น Hot 915 ก็ 91.5 นี่แหละ
เย็บ อ่ะสอง
แล้วก็ 2 ก็คือพิธีกร Live on Green ทางช่อง Green Channel อันนี้ก็จัดคู่กับพี่เอกกี้นี่แหละครับผม
ห้ามมาแย่ง
ทุกวัน ฮะ
ห้ามมาแย่ง
เดี๋ยว เสนอให้เปลี่ยน
เดี๋ยวไม่ต้องแย่งหรอกเพราะชีไม่ค่อยมา มาถ่ายรายการนี้แหละ
ลาตลอดโอ้ยขอโทษนะอีเวนต์เข้า
ตลอด
ต่อมีอะไรอีก
อ่ะแล้วก็จะมีรายการแตกฟองแล้วก็มีรายการไฟฟลายด้วย
ไปไลน์
ฝากแง่คิดเรื่องของความรัก
ฝากแง่คิด
ให้กับน้องๆในวัยเรียน
ผมว่าจะไปห้ามไม่ให้มีความรักคงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้ววัยแบบช่วงวัยรุ่นอะไรแบบนี้ผมว่ามันเป็นวัยที่หลายๆคนกำลังค้นหาตัวเองอ่ะพยายามอย่าไปซีเรียสกับมันมากครับใครที่ผิดหวังอะไรมาเนี่ยผมว่าคิดซะว่ามันเป็นแค่ประสบการณ์ของเรามากกว่าครับทุกคนเนี่ย น้อยคนนะผมจบมา100อ่ะอาจจะมีแค่คนเดียวที่เป็นแฟนตั้งแต่โรงเรียนแล้วสุดท้ายได้แต่งงานกันอ่ะโอกาสมันน้อยครับจริงๆน้องเพิ่งเริ่มเองเพราะฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองดีกว่าจะผิดหวังจะสมหวังอะไรช่างมันครับทุกอย่างเป็นประสบการณ์แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับชีวิตมันอีกยาวครับผม
ภูมิใจอ่ะ
ครับผมเพราะเห็นนั่งกันอยู่เนี่ยไม่เห็นว่ามีใครมีแฟนกันบ้าง
เรามีของมา
ครับผม
อะไร
ฝากแขกรับเชิญด้วย
ครับ
อะไรครับ
น่ารักสักขนาดนี้นะคะ มอบของที่ระลึกจากเชียวาเซ
gift set เย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไป้วางบังหน้ากี้ไว้จ้า
นะฮะมอบให้
โอเคได้
<laughs> ไม่ใช่วางนี่
วางตรงนี้วางตรงนี้ก็ได้ครับผม
นี่จะประกาศผู้โชคดีก่อนนะฮะคุณบีบีนะครับเขาบอกว่าอยากให้พานักแสดงนี้ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมบ้าง และดูภาพในวัยเด็กของดาราคงน่าสนุกดี และตอนท้ายรายการคุณบอกชื่อสถานที่เบอร์โทรสถานที่นั้นด้วยเพราะว่าอยากไปบ้างนะครับเพราะจะได้โทรไปถามทางถูกว่าอยู่ที่ไหน
ครับ
และขอแสดงความยินดีกับคุณบีบีด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ได้เสื้อหนึ่งตัวจากรายการปากว่ามือถึงไป
เฮ้
เย
gift voucher เชียวาเซมูลค่า500
้
บาทด้วย เพียงแค่คุณถ้าเกิดคุณอยากได้แบบนี้เพียงแค่คุณเข้าไปเมนต์นะฮะติชมรายการได้ที่ facebook.com/mouthand นั่นเองนะคร
ครับผมฉันัให้เธออยู่แล้วไม่ต้องซ่อน
บ
อ๋อรอ
ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะสำหรับการถ่ายทำในวันนี้นะครับบ้านศิลปินคลองบางหลวงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะ ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับนะครับอ่ะ
เอาล่ะอ่ะวางหน่อยนะฮะก็พบกับรายการเราได้ใหม่ทุกอังคารบ่าย2ช่อง
ขอบคุณครับ
5 กับรายการปากว่ามือถึ
ปากว่ามือถึ
งดูซิว่าสัปดาห์หน้าจะมือไปถึงใครและอย่างไร
ง
วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
บอกให้ถอดหน้ากากไงถอดหน้ากากไงคุณแม่
ฉันไม่ได้ใส่ ลูกคนนี้นี่นะ
โทษนะคุณแม่ เหมือนนั่งอยู่กับนางสนมที่ไหนก็ไม่รู้มันรายการสบายสบาย
นี่แล้ววันนี้
รายการสบาย เอาอะไรล่ะสิรายการสบายสบายอากาศมันร้อน
อากาศร้อน
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
ถอดด้วยดีกว่า
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน